ให้กว้างขวางยิ่งขึ้น เนื่องด้วยในเวลานั้น มีชาวบ้านและชาวเขา ได้เข้ามาขออุปสมบทเป็นจำนวนมาก วัดบ้านปางเป็นวัดที่มีสภาพเล็กๆเหมือนสำนักสงฆ์ ไม่สามารถรองรับบรรดาญาติโยมได้ ความคิดริเริ่ม ในการบำรุงศาสนาวัตถุก็อุบัติขึ้น วันหนึ่ง พระครูบาศรีวิชัย ท่านได้ชวนพระผู้ร่วมความคิดเห็นเดียวกัน ขึ้นไปบนดอยบ้านปาง และจุดธูปบูชาเจ้าเขาทั้งปวง ประกาศสัตยาธิฐานขอสร้างวัดขึ้นณสถานที่แห่งนี้ หากสามารถสร้างวัดใหม่ได้สำเร็จ ก็ขอให้เกิดนิมิตปรากฏแก่ตน โดยวิธีต่างๆแม้แต่ในฝัน คืนหนึ่ง พระครูบาศรีวิชัย ก็บังเกิดนิมิตฝันตอนใกล้สางว่า ท่านออกไปยืนอยู่ณที่แจ้ง เดือนเต็มดวงอยู่บนท้องฟ้า แจ่มกระจ่างไปทั่วสารทิศ ไร้เมฆหมอกใดๆและเมื่อท่านแหงนหน้าขึ้นมองดวงจันทร์ ดวงจันทร์นั้นได้ชะลอเลื่อนลงมาช้าๆพระครูบา ก็อ้าแขนรับเอาไว้ ทั้งกายของท่าน จึงสว่างจ้าเปล่งไปด้วยรัศมีแห่งเดือนเพ็ญนั้น ปรากฏนิมิตที่ตั้งอธิษฐานไว้ เกิดขึ้นณวันแรม1 ค่ำ เดือน3ปีฉลู พุทธศักราช 2447 พระครูบาศรีวิชัย ได้ชักชวนชาวบ้านทั้งปวงที่นับถือศรัทธาท่าน ซึ่งขณะนั้นมีทั้งชาวบ้านตำบลบ้านปาง แม่คืน กิ่งแม่ทา และชาวเขาชาวดอย จำนวนนับร้อยๆต่างพร้อมใจพากันช่วยสร้างวัด พวกที่มีเงินก็ออกเงิน พวกไม่มีเงินก็ออกแรง แม้แต่กำแพงวัด ชาวบ้านช่วยกันแบกขนหิน จากลำธารน้ำขึ้นมาคนละก้อน กำแพงวัด สำเร็จสมบูรณ์ทั้งสี่ด้าน วัดบ้านปางแห่งใหม่ ซึ่งประกอบด้วย พระอุโบสถ วิหาร เสนาสนะ ก็สำเร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ โดยสิ้นระยะเวลาในการก่อสร้างไม่ถึง1 ปี วัดบ้านปางที่สร้างขึ้นมาใหม่นี้ พระครูบาศรีวิชัย ได้ขนานนามใหม่ว่า วัดศรีดอนชัยทรายมูลบุญเรือน ผู้คนต่างพากันให้ความสนใจวัดศรีดอนชัยทรายมูลบุญเรือน ยิ่งกว่าวัดใดๆในเขตอำเภอลี้ ด้วยชาวบ้านถือว่า เป็นวัดของเขา ที่สร้างขึ้นมาจากความเสียสละและศรัทธา จากวันนั้น วัดแห่งนี้จึงเจริญรวดเร็วนัก มีบุรุษจำนวนมาก สละเพศฆราวาสเข้ามาขออุปสมบทกันอย่างมิขาดสาย พระครูบาศรีวิชัย ได้กลายเป็นเจ้าอาวาสที่ชาวบ้านให้ความเคารพศรัทธาอย่างยิ่ง และได้รับฉายานามใหม่จากประชาชนว่า เจ้าตุตนบุญ แปลว่า ผู้มีบุญมาเกิด นายควายและนางอุสาบิดามารดาของพระครูบา เป็นผู้ที่ได้รับความสุขใจ ภาคภูมิใจ ยิ่งกว่าผู้ใดในละแวกนั้น วาจาที่พระครูบาศรีวิชัย ได้ให้กับพ่อแม่ก่อนบรรพชาเป็นสามเณร บัดนี้ ได้ประจักษ์เป็นจริงทุกประการ การสละเพศฆราวาสของบรรดาบุรุษ เข้าอุปสมบทณวัดศรีดอนชัย หรือวัดบ้านปาง ได้ก่อให้เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้น ด้วยในสมัยนั้น หากผู้ใดจะบวชเป็นพระ จะต้องได้รับความเห็นชอบ และได้รับการอนุญาตจากเจ้าคณะแขวง และนายอำเภอลี้ การขออนุญาตก็เป็นไปตามระบบราชการที่ล่าช้าเกินรอ และด้วยเหตุที่เจ้าคณะแขวง และนายอำเภอลี้ทั้งสองฝ่าย ต่างไม่พอใจ ที่วัดบ้านปางเด่นดังขึ้นมาโดยแรงศรัทธาจากชาวบ้าน จึงได้หาเรื่องกลั่นแกล้ง น่วงเหนี่ยวคำสั่งอนุญาต ให้ล่าช้ากว่าปกติ บรรดาชาวบ้านที่ครบบวช จึงพากันเดือดร้อน พระครูบาศรีวิชัย ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพระทั้งปวงในวัดบ้านปาง ได้พิจารณาเห็นว่า บรรดาบุคคลที่จะมาบวชนี้ มีความถูกต้อง ตามกฎเกณฑ์ในการอุปสมบททั้งนั้น ท่านครูบาจึงตัดสินใจว่า พอใกล้วันเข้าพรรษา ท่านก็จัดการเป็นประธานบวชบุคคลผู้มีจิตศรัทธา ในพุทธศาสนาเสียเอง โดยมิต้องรอคำสั่งอนุญาตจากทางราชการ เมื่อเหตุการณ์เป็นดังนี้ พระครูบาศรีวิชัย จึงต้องอธิกรณ์เป็นครั้งแรก โดยเจ้าคณะแขวงและนายอำเภอ ซึ่งเดือดดาลพระครูบาอยู่แล้ว จึงถือโอกาสนำตำรวจเข้าไปควบคุมตัวพระครูบาศรีวิชัย จากวัดบ้านปาง นำไปกักไว้ณวัดเจ้าคณะแขวงอำเภอลี้ ถึง4 วัน 4 คืน โดยตั้งข้อหาว่า เป็นอุปัชฌาย์เถื่อน ไม่มีการแต่งตั้งจากทางราชการ ตลอดระยะเวลาที่พระครูบาถูกควบคุมตัวอยู่นั้น ได้มีชาวบ้านจำนวนมากนับร้อยๆคน ผลัดเปลี่ยนกันไปเยี่ยมเยียนดูแลท่าน ด้วยเกรงว่า พระครูบาจะถูกกลั่นแกล้งอย่างไม่เป็นธรรม เมื่อเจ้าคณะเมืองลำพูนพิจารณาไต่สวนโทษ พระครูบาศรีวิชัย รับว่า ท่านทำตัวเป็นพระอุปัชฌาย์ โดยไม่ได้รับการแต่งตั้งตามพรบสงฆ์ ซึ่งประกาศออกใช้บังคับ เมื่อพุทธศักราช 2452 ถึง 2453 แต่ที่กระทำไปนั้น ก็เพราะเวทนากุลบุตรทั้งหลาย ที่มุ่งมั่นเข้ามาอุปสมบท ซึ่งเวลาก็ใกล้เข้าพรรษา แต่ทุกคนไม่ได้รับอนุญาต จากนายอำเภอ และเจ้าคณะแขวงลี้ ซึ่งกระทำการเหมือนการแกล้ง น่วงเหนี่ยวมิให้อุปสมบท และหากถือว่าการกระทำเช่นนั้นเป็นความผิด ท่านก็ยอมยินดีรับผิด เมื่อเจ้าคณะเมืองลำพูนได้ฟังดังนั้น ก็พิจารณาเห็นว่า พระครูบาศรีวิชัย กระทำการไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ ในพระพุทธศาสนา และประเพณีการบวชที่มีมาตั้งแต่โบราณ โดยไม่ต้องอาศัยบทบัญญัติใดๆ ที่กำหนดว่า ฝ่ายบ้านเมืองต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง เจ้าคณะเมืองลำพูนจึงพิจารณายกโทษให้ เพียงแต่กล่าวตักเตือน เพื่อเป็นการรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย ท่านจึงขอมิให้พระครูบากระทำผิดในทำนองนี้อีก เมื่อพระครูบาศรีวิชัย เดินทางกลับมายังวัดบ้านปาง ก็ได้รับการต้อนรับจากพระภิกษุสามเณร และชาวบ้านด้วยความปิติยินดี ชื่อเสียงของพระครูบา ก็ยิ่งขจรขจายยิ่งขึ้น ความริษยาที่มีอยู่ในใจของเจ้าคณะแขวง และนายอำเภอลี ก็มากขึ้นเป็นทวีคูณ ทั้งสอง ต่างคอยหาโอกาสใส่ความพระครูบาอยู่เนืองๆและเมื่อโอกาสมาถึง นายอำเภอลี และเจ้าคณะแขวง ได้กล่าวหาความพระครูบาศรีวิชัย โดยฟ้องไปทางเถระสมาคม รวม8ข้อดังนี้ 1. ครูบาศรีวิชัย ตั้งตัวเป็นอุปัชฌาย์ ทำการบวช และอุปสมบทสามเณร และภิกษุเป็นจำนวนมากโดยไม่มีใบอนุญาต ถือเป็นอุปัชฌาย์เถื่อน ไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติสงฆ์รศ. 121 2. ครูบาศรีวิชัย ไม่ยอมอยู่ในบังคับบัญชาของเจ้าคณะแขวงลี้ อันเป็นท้องที่วัดบ้านปางตั้งอยู่ 3. เจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองอำเภอลี้ ร่วมกับเจ้าคณะแขวงลี้ เรียกประชุมเจ้าอธิการวัดต่างๆเพื่อชี้แจงเรื่องพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองสงฆ์รศ. 121 ในท้องที่เขตอำเภอลี้ ปรากฏว่า เจ้าอธิการทุกวัดไปหมด ยกเว้นแต่ครูบาศรีวิชัยวัดบ้านปาง ไม่ยอมไปร่วมประชุม 4. เมื่อครั้งพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ประกาศไปทุกวัด ตามประทีปโคมไฟ ตีฆ้องกลอง และจัดงานฉลองสมโภช 5. เจ้าคณะแขวงลี้ ไม่สามารถปกครองบังคับบัญชาวัดต่างๆในเขตอำเภอลี้ได้ทั้งหมด เพราะพระครูบาศรีวิชัย ชักชวนวัดต่างๆให้ขัดขืนต่อพระราชบัญญัติลักษณะปกครองสงฆ์รศ. 121 ถึงแม้ว่าเจ้าคณะแขวงลี้ ร้องต่อพระครูบาศรีวิชัยแล้วก็ตาม แต่ปรากฏว่า พระครูบาศรีวิชัยไม่ยอมเชื่อฟัง 6. เมื่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมือง ให้เจ้าคณะแขวงลี้สำรวจจำนวนภิกษุสามเณรในวัดต่างๆในเขตอำเภอลี้ ทุกวัด จัดทำบัญชีรายละเอียดส่งมาให้เจ้าคณะแขวงทั้งหมด มีแต่วัดบ้านปาง ของครูบาศรีวิชัยเท่านั้นที่ไม่ยอมปฏิบัติตาม 7. เจ้าคณะแขวงลี้องค์ใหม่ จัดประชุมเจ้าอธิการวัดต่างๆในเขตอำเภอลี้ มีเจ้าอธิการหลายวัด ไม่ยอมมาประชุมโดยอ้างว่า เอาตามอย่างครูบาศรีวิชัย 8. ครูบาศรีวิชัย อ้างตนเป็นผู้วิเศษ เป็นเทวดามาเกิด มีดาบทองคำ ตกลงมาจากฟากฟ้า นำมาบูชาที่แท่นบูชา เดินไปกลางฝนไม่เปียก เดินสูงกว่าพื้นดินได้1 ศอก และยังสามารถเดินบนผิวน้ำได้โดยไม่จมเป็นต้น เป็นเหตุให้มีผู้หลงเชื่อเป็นจำนวนมาก นี่คือข้ออธิกรณ์ต่างๆ ที่ครูบาศรีวิชัย ถูกกล่าวหา พระครูบาศรีวิชัย ได้เคยถูกนำตัวไปกักตัวไว้ตามสถานที่ดังกล่าวนี้ 1. ที่บริเวณวัดพระธาตุหริภุญชัย เป็นระยะเวลา1 ปี 2. ที่บริเวณวัดป่ากล้วย หรือวัดศรีดอนชัยเชียงใหม่ รวมเวลา3 เดือน 8 วัน 3. ที่วัดเจ้าคณะแขวงอำเภอลี้ 4 วัน เมื่อถูกอธิกรณ์ ครูบาศรีวิชัยจึงได้เดินทางลงไปกรุงเทพ เพื่อแก้ข้อกล่าวหา ในวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2463 ท่านครูบาศรีวิชัย ถูกส่งตัวไปรับการไต่สวนความผิดที่กรุงเทพ ทางฝ่ายบ้านเมือง จัดเตรียมกำลังอย่างแน่นหนา ด้วยเกรงว่า จะมีผู้ชิงตัวครูบาศรีวิชัย ท่านครูบาออกเดินทางจากเชียงใหม่ มาขึ้นรถไฟที่สถานีวังตองลำพูน โดยมีประชาชนมาส่งกันอย่างคับคั่ง ครูบาศรีวิชัย ต้องนั่งอยู่ในรถไฟถึง3 วัน จึงจะถึงกรุงเทพในตอนเย็น